<laughs> นี่ก็ใกล้ถึงเวลาเต็มทีแล้ว แต่ทว่าหลี่หยุนเซียวยังไม่มาอีก หรือว่าเจ้าเด็กนั่น กลัวจนหนีไปแล้วอย่างนั้นสินะ นี่ ถ้าหากว่า
ถ้าหากว่าเขากลัวที่จะตายจริงๆแล้วก็คงไม่มาท้าสู้ที่หน้าตระกูลโจเช่นนั้นหรอก นี่ แต่พอถึงวันใกล้ต่อสู้จริงๆแล้วก็ บางทีเขาอาจจะกลัวตายขึ้นมา ใครจะไปรู้ล่ะ ขนาดหมูนั้นยังวัดน้ำหนักของตนเองได้เลย เจ้าเด็กนั่นคงไม่อยากเผชิญหน้ากับความตายแล้วเลือกวิ่งหนีไปแล้วมั้ง เอ๋หมูที่ฉลาดเช่นนั้น เราจะหามันได้จากที่ไหนกัน คงจะมีแต่ท่านเท่านั้นสินะ ที่พอจะเป็นหมูที่ฉลาดได้ โม่ใจ เฮ้ย เสียงใคร ทำไมถึงได้กล้าดีเช่นนี้ สายฟ้านั่น เปิดตัวซะอย่างหลังซะไม่มี ไอเด็กเวรนี่โผล่หัวมันได้สักทีนะ ดี เตรียมใจที่จะตายแล้วใช่ไหม ยู่ฉานฆ่าไอเด็กเวรนี่ ที่ลานประลองทองคำแห่งนี้ซะ อย่าให้มันรอดไปได้ เพื่อล้างแค้นให้กับโจชวน และโจปอ และสิ่งที่สำคัญเพื่อกู้คืนชื่อเสียงศักดิ์ศรีของตระกูลโจของพวกเราให้กลับคืนมา พวกท่านนั้นไม่ต้องเป็นห่วง ข้าผู้นี้จะไม่ทำให้ตระกูลโจต้องมัวหมองอย่างแน่นอน เฮ้ย นี่ เจ้าโง่ ข้ากับเจ้า พบกันแค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้น แต่เจ้านั้นกลับสร้างปัญหาให้กับตระกูลโจของข้าอย่างมากมาย วันนี้ตัวข้านั้นจะนำเลือดทั้งหมดของเจ้าออกมา เพื่อชำระล้างชื่อเสียงของตระกูลโจที่ได้สูญเสียไป <laughs> อย่างนั้นหรอกเหรอ แต่ว่าพ่อกับลูกเนี่ยช่างเหมือนกันเสียจริงนะ มาดูกันว่าเจ้านั้นจะยังอวดดีได้อีกหรือไม่ <laughs> ทำไม เจ้าสัตว์อสูรนั่นแข็งแกร่งอย่างมากบ้านะ ฮะเจ้าสัตว์อสูรตนนั้นระดับการบ่มเพาะอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่6ระดับสูงสุดอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ไอ้สารเลวเอ้ย อย่าบอกนะ ว่าเจ้าจะใช้สัตว์อสูรตนในการต่อสู้แห่งนี้อย่างนั้นเหรอ โถ่เอ้ย ไม่น่าแปลกใจเลย เหตุใดหลี่หยุนเซียวถึงได้หยิ่งผยองเช่นนั้น ที่แท้ก็แบบนี้นี่เองน่ะเหรอ <laughs> ข้าคิดไว้แล้ว หลี่หยุนเซียวว่าตัวท่านนั้นจะต้องมีไม้ตายซ่อนไว้อยู่อีก แบบนี้ค่อยสมกับ5 ล้านที่ข้าได้เดิมพันไปหน่อย <laughs> อาหาเจ้าเดิมพันไป5 ล้านเลยอย่างนั้นเหรอ โม่จือเฉียนจากตระกูลโม่ เอ๋เสี่ยวหลานทำไมถึงได้มองข้าเช่นนั้นล่ะ หรือว่าเจ้านั้นเดิมพันข้าโจยู่ฉานไปอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่อย่างแน่นอน โจยู่ฉานแข็งแกร่งก็จริง แต่ทว่าหลี่หยุนเสี่ยวผู้ข้าไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลย ดังท้ายที่สุดแล้วจึงไม่เลือกเดิมพันข้างใดนะเฉิงเสี่ยวหลานจากตระกูลเฉิง เอ๋เสี่ยวหลาน การตัดสินใจของเจ้านั้นช่างฉลาดเสียจริง นับถือนับถือ <laughs> นี่ไม่ขนาดนั้นหรอก ของข้านั้นก็3 ล้านก้อน นี่ แต่ว่าข่าวที่ข้าได้ยินมานั้นไม่ผิดแน่นอน มีใครบางคนทุ่มหมดหน้าตักเพื่อเดิมพันข้างโจยู่ฉาน2 ล้านก้อนใช่หรือไม่ <laughs> เออ ใช่2 ล้านก้อนนั่นมันของข้าเองนี่แหละ <laughs> เอานะ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรตัดสินใจให้ดี ก่อนการลงทุนนะ ข้าก็ได้ยินมาว่า องค์ชายเองก็เดิมพันข้างยู่ฉานไป3 ล้านก้อน เขายังไม่มีท่าทีกังวลอะไรเลยนี่เฉียน เจ้าอย่าได้กังวลไป <laughs> สัตว์อสูรระดับที่ 6 ขั้นสูงสุดอย่างนั้นเหรอ ท่านลุงเย่ สัตว์อสูรระดับที่ 6 ขั้นสูงสุด แถมยังเป็นสัตว์อสูรสายฟ้าอีก เจ้าตัวนั้นใช่ตัวที่ท่านตามหามาสักระยะหรือไม่กัน เฮ้ยโถ่เว้ย เจ้าเด็กนั่นทำบ้าอะไรกันเนี่ยนำสัตว์อสูรเข้ามาที่ลานประลองอย่างนั้นเหรอ นั่นนะสิทำเช่นนี้มันเท่ากับว่าเป็นการโกงกันชัดๆนำสัตว์อสูรของเจ้าออกไปซะ นี่มันละเมิดกฎลานประลองทองคำศักดิ์สิทธิ์เฮ้ยทำไมในหนังสือไม่บอกว่าเจ้าเด็กนี่มีสัตว์อสูรอยู่ด้วยกัน <laughs> นั่นสินะ คนอย่างเขาถ้าไม่มั่นใจแล้วก็คงไม่รับคำท้าประลองเป็นตายกับโจยู่ฉานหรอกสินะ เฮ้ย เด็กคนนี้ช่างเหนือความคาดหมายของข้าเสียจริง คือว่านายน้อยหยุนลานประลองทองคำศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราในการต่อสู้เดิมพันความเป็นความตาย ท่านนำสัตว์อสูรเข้ามาต่อสู้ด้วยเช่นนี้ข้าว่ามันไม่ยุติธรรมเลยนะ <laughs> นั่นนะเซ่นำสัตว์อสูรของเจ้าออกไปซะมิเช่นนั้นข้าก็เสียเงินนะเซ่ เฮ้อใช่แล้วใช่แล้วขี้โกงแบบนี้ปรับแพ้ไปเลยกรรมการ เอ๋แต่ข้าคิดว่าเรื่องนี้ก็ไม่ยุติธรรมกับตัวหลี่หยุนเสี่ยวเองการที่เขาสามารถทำให้สัตว์อสูรเชื่อฟังได้ นั่นก็หมายความว่าต้องเป็นผู้ควบคุมสัตว์อสูรใช่ไหมล่ะ ผู้ควบคุมสัตว์อสูรนำสัตว์อสูรเข้าประลองด้วย ก็ไม่เห็นจะผิดกฎอะไรเลยนี่ เออฮะไม่เอาสิ อย่าจ้องข้าแบบนั้น เออฮะจริงด้วยสิ ถ้าหากว่าเขาเป็นผู้ควบคุมสัตว์อสูรจริงๆแล้วก็ ถ้าเขาไม่ใช้สัตว์อสูรในการต่อสู้ จะให้เขาใช้อะไรต่อสู้กัน อีกทั้งเมื่อหลายพันปีก่อน ก็มีการบันทึกที่ลานประลองทองคำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ก็มีผู้ควบคุมสัตว์อสูรลงประลองด้วยนี่ นั่นนะสิตระกูลโจนั้นมีอำนาจอะไรคิดจะแหกกฎมีมาตั้งแต่อดีตของลานประลองทองคำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้กัน เฮ้ย พูดมาซะดิบดี พวกเจ้าก็คงเดิมพันข้างหลี่หยุนเซียวใช่ไหม เฮ้ยโถ่เว้ย แบบนี้สู้ไปก็แพ้สิ เฮ้ย ที่เขาพูดมาก็ถูกผู้ควบคุมสัตว์อสูรนั้นสามารถใช้สัตว์อสูรเข้าร่วมต่อสู้ได้ เฮ้ยโถ่เฮ้ยไอ้คนขี้ขลาดรู้ว่าวรยุทธ์สู้ข้าไม่ได้ จึงใช้สัตว์อสูรมาร่วมต่อสู้ อย่างนั้นสินะ แน่จริงก็ลงมาหนึ่งหนึ่งสิเว้ย <laughs> กลัวตายขึ้นมา แล้วอย่างนั้นเหรอ ใครกลัวเจ้ากันเอ๋ ไม่กลัว จริง ๆ อย่างนั้นเหรอ โถ่เฮ้ยอย่าเข้ามาเซ่ เฮ้ย นี่หลี่หยุนเซียว เจ้านั้นไม่กล้าต่อสู้ตัวต่อตัวกับข้าหรืออย่างไรกันแน่จริงก็อย่าใช้สัตว์อสูรตนนั้นสิ หา ต่อสู้ ตัวต่อตัวกับเจ้าอย่างนั้นเหรอ โจยู่ฉาน นี่มันการประลองตัดสิน เดิมพันความเป็นความตาย ข้าไม่สนใจ สิ่งที่เจ้าพูดหรอกนะ หรือว่าเจ้าเริ่มกลัวที่จะตายขึ้นมาแล้วอย่างนั้นเหรอ ข้าเป็นผู้ควบคุมสัตว์อสูรไม่ให้ใช้สัตว์อสูรต่อสู้ เราจะให้ใช้อะไรต่อสู้ล่ะ เฮ้ย โถ่เฮ้ย น่าแปลก แม้ว่าเขานั้นจะเป็นผู้ควบคุมสัตว์อสูร แต่ทว่าเขาเป็นเพียงแค่จอมยุทธขั้นที่ 4 จะสามารถควบคุมสัตว์อสูรที่มีระดับการบ่มเพาะอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่ 6 ระดับสูงสุดได้อย่างไรกัน นางผู้นี้ คนที่หยุดข้าไว้ที่อาณาจักรเทียนซุย เออหาจริงด้วยสิ เฮ้ย ไอเด็กเวรเฮ้ย เกือบที่จะหลอกพวกข้าสำเร็จแล้วไหมล่ะ ดูท่าว่าตัวเจ้านั้นจะใช้ยาบางอย่างให้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของสัตว์อสูรนั้นไม่สามารถขัดขืนการควบคุมของเจ้าได้สินะฮึดูท่าว่าคงจะกลัวตายมากถึงกับใช้วิธีชั้นต่ำแบบนี้เลยอย่างนั้นเหรอ จริงด้วย ต้องเป็นเช่นนั้นแน่ ดูสายตาของเจ้าสัตว์อสูรตัวนี้สิ ทั้งเหม่อลอยและดูไร้สติราวกับว่ามันกำลังถูกควบคุมอยู่ <laughs> พูดอะไรก็ย่อมพูดได้ แต่พวกเจ้านั้นล้วนแล้วแต่ต่างเป็นคนที่มีชื่อเสียงในเมืองตะวันแผดเผาแห่งนี้ แต่ยังกล้าทำเช่นนี้ งั้นพูดมาต้องการให้ข้าพิสูจน์เช่นไร เน่หัวใจหลักของผู้ควบคุมสัตว์อสูรสำหรับพวกเขาแล้ว สัตว์อสูรเรียกได้ว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง พวกเขาต่างมีความสัมพันธ์และความเชื่อมโยงต่อกัน อสูรนั้นจะปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ควบคุมเสมอ เจ้าลองให้มันทำตามที่เจ้าบอกซิ โดยปกติแล้วผู้ควบคุมสัตว์อสูรนั้นจะต้องมีระดับการบ่มเพาะที่สูงกว่า นั่นจึงเป็นเหตุผลที่สัตว์อสูรนั้นเชื่อฟังเป็นอย่างมาก และเหตุที่สองก็คือ ผู้ควบคุมสัตว์อสูรนั้นจะใช้วิธี ฟักสัตว์อสูรตั้งแต่ที่ยังเป็นไข่และเลี้ยงดูจนมันเติบโตอย่างสมบูรณ์ แต่สำหรับเจ้าเด็กนี่ไม่มีทางเป็นเช่นนั้นได้ เพราะว่าสัตว์อสูรตนนี้มีระดับการบ่มเพาะที่สูงกว่า ใครมันจะเป็นบ้าให้ทรัพยากรกับสัตว์อสูรจนมีระดับการบ่มเพาะสูงกว่าตนเองได้ล่ะ <laughs> เดิมทีแล้ว คนส่วนใหญ่ในที่แห่งนี้ก็น่าจะทราบดีว่าตระกูลโจนั้นเป็นคนเช่นไร แต่ไม่คาดคิดเลยว่าพวกเขานั้นจะหน้าด้านถึงเพียงนี้ พอเริ่มเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ก็อ้างนั่นอ้างนี่อย่างนั้นเหรอ เอาล่ะ ในเมื่อพวกเจ้าพูดมากนัก ถ้าเช่นนั้นข้าจะเป็นคนอุดปากเน่าๆ ของพวกเจ้าเอง สายฟ้าคำราม เจ้าเปลี่ยนตัวเป็นสายไหมให้ข้าดูสิ เออฮะมันจะเปลี่ยนยังไงล่ะนั่น อ้าว เฮ้ย ไอ้เจ้าบ้านั่น มันเปลี่ยนเป็นสายไหมจริงๆ <laughs> ช่างเป็นลูกสิงตัวตัวเล็กที่น่ารักเสียจริง เฮ้ย น่ารักอย่างนั้นเหรอ ในสถานะสะใภ้ของตระกูลโจลูกชายของข้ากำลังเผชิญหน้ากับความตายอยู่แท้ๆ กลับมีอารมณ์มาขำอีกหรืออย่างไรกัน เอาล่ะ สายฟ้าน้อย พวกเรานั้นมาเพิ่มความยากกัน เจ้าเห็นนั่นไหม ฮ่าฮ่าดี ทำได้ดี เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นั่นมันราชสีห์ไม่ใช่เหรอ มันทำเป็นเหมือนกับลูกหมาเลยเว้ย เฮ้ย เอาล่ะ สายฟ้าน้อย ลอดห่วงไฟนี้ซะ <laughs> ดูมันทำแต่ละอย่างสิ เจ้าตัวนั้นมันยังเรียกว่าสัตว์อสูรอีกหรืออย่างไรกัน <laughs> บ้า บ้าเฮ้ยข้าละอยากจะบ้าตาย เอาล่ะ สายฟ้าคำราม เลิกเล่นกันเถอะ เพราะว่าในตอนนี้นั้นถึงเวลาที่ต้องฆ่าแล้วล่ะ เออฮะโถ่เฮ้ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ช้าก่อน นายน้อยหยุน การประลองของท่านกับโจยู่ฉานนั้นท่านจะใช้สัตว์อสูรร่วมในการต่อสู้ด้วยอย่างนั้นเหรอ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ผิดกฎก็ตามเถอะ แต่ว่านะชัยชนะที่ท่านได้มานั้นก็ย่อมไร้ความหมาย เพราะโจยู่ฉานไม่สามารถเอาชนะสัตว์อสูรระดับที่ 6 ได้อย่างแน่นอน เขาว่าท่านปล่อยเจ้าสัตว์อสูรตนนั้นไว้ข้างล่างลานประลองจะดีหรือไม่กัน ปล่อยไว้ข้างล่างอย่างนั้นเหรอ ชัยชนะของข้าอยู่ในกำมือแล้วแท้ๆ แต่กลับมาบอกให้ข้าปล่อยมันอย่างนั้นเหรอ ลานประลองแห่งนี้จะยังศักดิ์สิทธิ์อีกหรือไม่กันล่ะ <laughs> ช่างเถอะ ถ้าหากว่านี่คือสิ่งที่ท่านต้องการ ข้าสามารถปล่อยสัตว์อสูรของข้าไว้ที่ข้างล่างลานประลองนี้ได้ แต่ว่านะ สัตว์อสูรตนนี้ข้าก็หยิบยืมมาในราคาที่แพงซะด้วยสิ ถ้าหากว่าท่านนั้นมอบหินศิลาหยวนระดับกลางประมาณสัก 50 ถึง 60 ล้านก้อนให้กับข้าละก็ข้าจะพิจารณาดูนะอะฮะหยิบยืมมาอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ไอ้เจ้าเลี้ยมหยิบยืมมาอย่างนั้นเหรอ เมื่อครู่เจ้ายังบอกว่าเจ้าเป็นผู้ควบคุมสัตว์อสูรไม่ใช่หรืออย่างไรกัน มาตอนนี้บอกว่าสัตว์อสูรตนนี้ได้รับการหยิบยืมมา นี่คิดว่าตระกูลโจของข้านั้นเป็นเหมืองแร่หินศิลาหยวนหรืออย่างไรกัน จะสู้ก็สู้ ตายก็ตาย อย่างไรเสีย ถ้าหากว่าลูกชายของข้าตายในลานประลองถือว่าเป็นเกียรติของเขา แต่ถ้าหากว่าเขาสามารถเอาชนะมาได้นี่จะทำให้เขามีชื่อเสียงในภูมิภาคทางตอนใต้แห่งนี้อย่างมาก เฮ้ย ร้ายกาจช่างร้ายกาจเสียจริง เมื่อ 7 วันก่อนก็เพิ่งรีดไถตระกูลโจไปมากมาย ก็หินศิลาอยู่ระดับกลาง 55 ล้านก้อน มาตอนนี้ยังมาบอกขอหยิบยืมอีกเฮ้ยน่ากลัว น่ากลัวเสียจริง ฮะ ท่านพ่อ ไม่ต้องร้อง รีบสู้ๆไปซะ อย่าได้หวาดกลัว และทำให้ตระกูลโจเสื่อมเสียชื่อเสียง ไม่ ไม่นะ สถานการณ์เช่นนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นกับข้ามาก่อน เดิมทีผู้ที่หยิบยื่นความตายให้ต้องเป็นข้าไม่ใช่เหรอ นี่ท่านพ่อ ข้าคือโจยู่ฉาน นายน้อยแห่งตระกูลโจ ผู้ที่มีความสามารถมากมายที่สุดในหมู่วัยเยาว์ท่านพ่อ ข้านั้นยังไม่อยากตาย เพียงแค่หินศิลาอยู่ระดับกลาง 50 ล้านก้อนเอง ท่านจะจ่ายมันไปเถอะ หรือว่าชีวิตของข้านั้นไม่มีค่ามากมายขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยไอ้ลูกเวรก็บอกว่า อย่าทำให้ตระกูลเสียชื่อเสียงแม่งแหกปากร้องอยู่ได้ บัดซบ บัดซบเฮ้ย นี่ โจฉางเฟย เจ้าไม่คิดจะช่วยโจยู่ฉานหน่อยหรืออย่างไรกัน เจ้าก็น่าจะรู้ดีนี่ สถานะของโจยู่ฉานเขาจะกลายเป็นผู้สืบทอดโดยตรงของท่านเจ้าสำนักนะ ไม่เพียงแต่ในอนาคตจะเป็นผู้สืบทอดของตระกูลโจ แต่ทว่ายังเป็นเจ้าสำนักของหุบเขาตัดอารมณ์อย่างแน่นอน เจ้าคิดว่าถ้าปล่อยให้เขาตายไป มันคุ้มค่าที่ตระกูลโจของเจ้าต้องเผชิญหน้าหรืออย่างไรกัน เฮ้ย แต่มันตั้ง 50 ล้านก้อนนะ แน่จริงก็มาจ่ายเองสิ นี่นี่ข้าบอกว่า 50ถึง60 ล้านนะ 50 50เว้ย นี่ตระกูลโจจะจ่ายให้กับเจ้าเอง ดี เลือกได้ดี แต่ราคาที่พวกเจ้าต้องจ่าย นั่นก็คือ 60 ล้านก้อน เออ <laughs> นั่นไง ไอ้คนหน้าเลือด